น่าจะลดเสียงท่าไปได้เยอะอยู่ ปรับเกณฑ์เยอะไม่ได้เลยอันนี้เกณฑ์เยอะน้อยมาเยอะด้วย ดาวนี้ไม่เคยเจอดาวเครสนะ
An ATM-6 is vulnerable. Swat down these pests assailing it.
อย่างเราต้องเล่น Specialist อยู่แล้ว อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ไอ้ดาวหิมะ ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้วะ สตาร์ทตีรออะไร กูเกลียดดาวนี้มาก
ADM-6 closing in.
โอ้ย กูจะฆ่าท่านหลอดซะหน่อย มึงเสือกกูทำไมเนี่ย อ๋อติดเพื่อน อ้า <laughs> ลองจากเลย ทำไมมึงร้องน่าเกลียดจังกันวะ กู ถ้ากูเลือกเกิดได้กูจะไม่เกิดเป็นชาวดาวนี้ กูจะไปเกิดดาวน้ำไหม ผมขับยานไม่เป็นคุณผู้ชมเชื่อไหม อ๋อเอ๊บ ปืนอะไรอ่ะ ปืนระเบิดเหรอ กูอยู่ในหลุมนุ้ย เล่นโคตรยากอ่ะ แบบนี้คุณผู้ชมบอกเลย เอาระเบิดกูไปกิน อัพ มึงวิ่งขึ้นมาง่ายๆอย่างเงี้ยนะ แล้วฝั่งกูก็ไม่ยิงมึงอะนะ โอ้ย
Walker drawing near.
กูรู้ละ กูไม่ได้โดนระเบิด กูโดนยาน
Planting. Got an ally ready to fight.
นี่เนี่ย หลอยกูดีนัก หลอยกูดีนัก อยู่ใกล้ๆเนี่ยหลอยกูจัง เสียวยาอย่างเดียวเนี่ย
Elite First Order agent on site.
กูว่าเราก็โดนปืนอันนี้แน่เลย นั่นไง ไอ้ปืนนัดเดียวตายเนี่ย อ้า อันเดิม แต่เปลี่ยนเผ่าแค่นั้นเอง ขอสลับฝั่ง
Kylo Ren has been seen. Watch out.
ไคโลเลน โอ้ย ไม่ตายหรอ ไม่ตายวะ ขอบใจ เอาระเบิดก็เองหนึ่งลูก อุ๊ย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  blaster โอ้ยอุ๊ย ชิบหายแล้วระเบิด กูตายอยู่แล้วเจอท่านหลอด ท่านดาด
Elite First Order Operative on site. Can't get an ID.
เฮ้ยมาไงวะ
We can't let the mine hangar fall into enemy hands.
ฮะ อ๋อ ไอ้ผู้พัน
The mine hangar's a lost cause. Time to make a strategic retreat and regroup.
โจไบเดน ประธานาธิบดีมาเล่นเด้อ
Rey is here. Now the Force is really with us.
สวยมากเพื่อน อ๋อชิบหาย ยิงหัวเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดานมันอยู่ข้างบน เสียงดาบ เสียงดาบ เสียง lightsaber
First Order Elite!
เฮ้ยตัวอะไรบินตัวอะไรบิน ไอ้แมนดามันบิน เฮ้ยเล่เล่ อ่ะ โดนลอยตูด ไอ้พวกที่มันเล่นแบบพวกผู้พันนี่มันต้องเก่งจริงนะ เฮ้ย เฮ้ยกูฆ่าทันดาร์ได้
We have reports of Kylo Ren having joined the enemy.
เก่งจัด อ่า ไอแมนดา ไม่ใช่แมนดาดีกว่าไอ้นี่มัน Stormtrooper อัปเกรด
We tried our best.
แพ้
The First Order won,
ไม่แพ้ก็ไม่รู้ยังไงแล้วคุณผู้ ชม
but we sure gave him a hell of a fight.
ปกติกูเล่นฝั่งมืดไม่ใช่เหรอวะ ไอตัวบินเนี่ยพิ้วมากเลยบอกเลย ไก่ตัวเนี้ย ไก่ผู้พันสี่มือเนี่ย